นั่งลง โอ้ ปาร์ตี้นะคะทุกคน
วันนี้เราจะไปปิกนิกตรงหน้าบ้านกันนะคะ เที่ยงๆ นี้อากาศดีก็เลยว่าจะไปทานข้าวตรงหน้าบ้านค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะของไปด้วยดีกว่า อันนี้จะเป็นขนมที่เราสั่งมานะ ตอนนี้ก็ไปเตรียมปูเสื่อตรงหน้าบ้านกันก่อน จะมาปิกนิกทั้งทีก็ต้องพาหมาแมวมาด้วยค่ะ เราเนี่ยก็เพิ่งไปรับหลานตัวแสบจากที่โรงเรียนมา วันนี้ได้ไปโรงเรียนแล้วนะ ส่วนข้าวเที่ยงวันนี้เราจะทานเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง เตรียมมาจากที่บ้านมาแล้ว มาเริ่มแกะขนมกัน กินข้าวหน้าบ้านจะไม่ธรรมดาอีกต่อไป เพราะว่าเรามีขนมด้วย เธอเชื่อไหมว่าขนมลังเนี้ยเราซื้อมาแค่ราคา 144 บาทเอง ได้มา 3 ห่อแถม 1 ห่อค่ะทุกคน ใน 1 ห่อใหญ่แบบเนี้ยก็ได้มาทั้งหมด 25 แท่งเลยนะ เพิ่งจะเคยเห็นเลยขนมที่ราคาโคตรคุ้มแล้วก็ให้มาเยอะขนาดนี้
อร่อยมาก สตรอเบอรี่ เคลือบสตรอเบอรี่มาแบบนี้เลย เคลือบไม่พอเขาก็ยังให้เป็นไส้มาอีกด้วยนะ คุ้มมาก ให้ไส้มาแบบจุกๆ นะคะ
คนอื่นกินของคาวเสร็จแล้วค่อยกินของหวาน ส่วนผักขมนั้นกินของหวานเสร็จค่อยต่อด้วยของคาวค่ะ หลานคนนี้ก็มาจับจิ้งโก่งทุกวันเลย สงสัยเราจะได้กินจิ้งโก่งทุกวันแล้วค่ะ
กิน นั่งลง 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 นี่นะ
คลิปนี้เราก็ขอลาไปด้วยบรรยากาศการกินข้าวหน้าบ้านนะ บ๊ายบาย